สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้เรามีของฝากตามสัญญานะคะ นี่ ปลาจากธรรมชาติไปใส่เบ็ดนะ แล้วก็ได้ตัวเดียวด้วยนะคะ ส่วนปลาอย่างอื่นก็คือมันตัวเล็กเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะมีแกงลูกฮวกนี่ คุณแม่ไปช้อนมาวันนี้ แล้วก็จะมีเป็นหวายนะคะ ที่เราจะเอาไปให้คุณแม่เนาะไปค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเลย รู้สึกว่าพี่มืดจะฝากเป็น
หลังรถ
เดี๋ยวรู้สึกว่าพี่มืดจะฝากเป็นมะขามอ่อนนะคะมะขามเปรี้ยวนะคะ เมารถนะ เดี๋ยวเราก็จะไปรถแอดแนนไปค่ะไปไปเดี๋ยวเราก็จะไปรถแอดแนนกันนะคะ นี่ ก็จะมีหวายกับมะขามนะคะนู่นมะขามเห็นไหมคะ <laughs> มะขามเปรี้ยวนะคะ ไปค่ะเดินทางกันเลย
ไอ้กูเหลือไปเต็กเลยนะไปขี้ยาไปได้อยู่
เออกูละ
ไปไหมลง
เร็ว
ฮะมะขาม เอาลืม ลืม ลืมแล้ว ลืมมะขาม เดี๋ยว
อยากกินยัง ผู้ใดครับ
เจ้าเมารถอยู่ติสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาอันนี้
อุ้ยเอากระแบงในเลยเขาจะเอาลังกินอยู่
บ่
ลุงกำลังนั่งกินอยู่
ไปไป
ลุงกำลังนั่งกินอยู่
ไป
ไปเร็วเลยกินกัน
เอานี่ไปให้แล้วเนาะ
แบบเปรี้ยวเดี๋ยวสูเฮ้ย
ทีเด็ดพี่
เรา
ไม่โดนเบ็ด
ลุงกำลังกินอยู่
เราจะเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้เรา ไปไปไปมามามา
ใครบอกใครบอก
ไม่ออกไม่ออกมาเร็ว
คนหมานคนหมาน
คนหมันคนหมัน
ทำบาปขึ้น
อุ้ยเป็นคนบาปนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง อะไร
แกงฮวก
หนึ่งฟาร์มเลยนะนี่โอ้ยกบหนึ่งฟาร์มเลย
ไม่ใช่
ลูก
ตะกแตนเนี่ย
อุ๊ยไม่ใช่ตะกแตนค่ะอุ้ย
ป้ามาเมนไหมไทยปะเนี่ย
สวัสดีค่ะอุ้ยมาเมนไหมไทย
กินข้าวครับเดี๋ยวปลาแซลมอน
แกงฮวก
ฮะ
ฮะ
โอ้
โอ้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  เห็นมาเห็นมา
หวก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 
สวัสดีค่ะ
เอา
นะ
จ้าเกมน้อยขอบคุณมากค่ะ
ตั้งก่อน
วันนี้มีกับข้าวเยอะมากเลยวันนี้
บ้านอันนี้ได้แป้งอันนี้หวาน
ออมหัวทุกคน
แกงหัวแกงหัว
เอาออมหัวไม่กินอีกบัดนี้เอ็มดีคือแบบวันนี้ป้าไม่ได้กินข้าวมาก่อนเลยวะนี่ขึ้นรถมาเรากินมาทั้งข้างหรือว่าหอดดีเลย
ตังข้าวยัง
มกหัวพี่น้องในหัวพ่อมาเนี่ยข้าวกินแซ่บๆกินน้ำแหนงกับไผ่ว่าแซ่บเลย
ปาด
ฮะ
เรื่องอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแกงหัวกับกินหมดแกงหัวอีกไปอ๋อกินข้าว
น้ำตังให้ขนมมาฝาก
เอาของไม่ได้ของไม่ได้กินมากินอีกพี่น้องเลย
อย่างนี้เนาะเนี่ยได้กินแล้วเนาะเด็ก
อ๋อ
เห็นไหมต้องซื้อมาสอง
เหนียวไร
แอดมินด้วยห่อหนึ่ง
เหนียวไหล
เหนียว
สอนสอนมา
ใครคะ
เออตัวเหนียวไร
เดี๋ยวมา
ทำไมไม่เอาน้องมาด้วย
อย่าอ่างเลยกันอ่างมันสิปีทั้งเราอีก
น้อยมา
อ่างอึ้งมันปิด15มืออ่างอึ้ง
เหนียวมัน
มันอยากเอฟซีพอเห็นเอาอึ้งมาอ่างปิด15มือ
ตังก็โตขึ้นแล้ว
มาเด้อไม่ได้กินข้าวกับมาเด้อ
กินแล้ว
ลงมาเด้อ
อยากให้น้องทั้งสองมาจังเลยเล่นกับตา
เขากินบ่เนี่ย
จ้วงแจวนะครับ <coughs> เฮ้ย
ครับ ครับผม
ทำไมลุงเห็นน่ะ
ขอบคุณครับมิกกี้เหา
อ๋อ อยู่ไหน
โอ้ใครอยากดูต้องใช้
นี่ครับงูสิงใหญ่ครับ
เดี๋ยวมาขึ้นมาดู เฮ้ย อันนี้อนาคอนด้า ดูไหม เดี๋ยวเราถ่ายให้ป้าแป๊บนึง
แกไม่เจียวละง่าครับ
งูกินงูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อุ้ยถ้าอย่างนั้นเข้าปากไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเข้าปากไม่ได้คายออกมาก่อน
นี่ครับดูคนภาคนะครับ
โกโก้5กล่อง
อยู่แถวไหนพี่
อยู่ริมนี่เลย
อ่าเห็นไหม
5กล่อง1,400ถ้วนไปยังพี่โก้
อยู่ครับ อยู่ครับ
ดูหางครับผมหางมันเข้าไปแล้ว
อืม
หางเข้าไปแล้วขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้ง
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ครับได้
พาด
ถ้าตอนนี้เขาจะกลืนไม่ได้
ครับผม
นี่นี่นี่
ขึ้นไปเบิ้ง
นี่นะ หัวมันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลย
ไประบอก
สีกล่องนะครับ
ไม่เห็นอะไรเลย
มันไประบอก
ใช่ครับ
หัวมันหนีได้เส
ไปผมกินไม่ได้
เตอเห็นอยู่มันเตอ
อย่างเงี้ยลง
เมื่อกี้นี่เห็นอยู่หัวมันอยู่ซึ่งเนี่ย
มันมีไม้แบบนี้แล้วมันติดปาก
หัวเปล่า
ออกไปยัง
ใหญ่อยู่
เห็นอ่ะ
อันนี้เดี๋ยว
ใหญ่หรือน้อย
สองแม่บ่จักงูบ่ยังงูบ่มาไหม
อ๋อลุงพันธุ์มาบนหัวแล้ว
งูหัวเลย เอาลงมาลงมาหมาถั่วข้านี่ ไปแล้วบอก
เอาจิโกตัวเบิ่งมึงมองที่ตัวเบิ่งฮะ
พูดอ่ะ
เขาเบิ่งแล้วบ่เห็น ไปแล้วบ่เห็นลุง
อยู่ซื่อนี่ละ
มันบ่ยิงบ่ที
เออว่านั่นนะ
มันน่าจะไม่ไปเร็วขนาดนั้นนะ
บ่เห็นอะไรนี้ มันบ่ขลอกเคลียบเลยนะ
เขาควรไปแล้ว
เอ้าสรุปค่อยเห็นคนสุดท้าย
งูใหญ่เลย
ง่ายแล้ว หัวมันหมกแกง
คืนของไม่บ่ได้คืน
คือบทสลัดสลัดอย่างนี้
เชื่อถือได้ของใคร มันอยู่ตรงนอกเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน
ไปแล้ว
ค่ะเราหนูเห็นหางงัวหนูขนลุกเลย
ไปแล้ว
ไม่ใช่หนูขนลุกเลย
หรือเห็นหรือยัง
ขนลุกเหรอ ขนลุกไหม ปวดท้องใช่ไหมลูก
นิกกี้เห็นมั้ยนิกกี้
ปวดท้องไหม
อะไร
เอานี่ตัวนึงไงนี่ดูตรงข้างนอกก่อนนี่ตัวนึง งูเขียว
งูอะไร
งูเขียวทำไม
งูเขียวหางไหมด้วย
เกี่ยวหัวแดง ไปแล้วมาอยู่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ห้องนี่โซลาร์เสด็จเลย
โอ้ย
อ๋อมันค่า
ไม้มันพาด
อืม
มันพาดแบบ
เครื่องสี่เหลี่ยม
โปรต้นหนาวนะครับ ก็จะมีในส่วนกันแดดมีโกโก้ แต่ว่าแต่ละผลิตภัณฑ์จะมีอยู่ 3 แบบ คือ จะมีอยู่3อย่าง
สามอย่าง
หนึ่งกันแดด1นะครับ แล้วก็มีกันแดด3กันแดด5วันนี้โกโก้ก็มีโกโก้1โกโก้3โกโก้5นะ
โอ้135
135งวดต่อไปเลยพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับ อย่างนี้เนี่ยนะครับกันแดดเนี่ยเอาลองอ่านมาดูนี่
โอ้โปรต้นหนาวนะคะ
โปรต้นหนาวครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับถือว่าโอเคเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
นะครับ
สำหรับกันแดดนะคะก็จะมีกันแดด1
ครับ
599
เอาใหม่ เอาใหม่ พูดใหม่แล้ว
ก็คือจากราคาปกติเนาะ
ครับผม
790 เหลือ 599
790 599
กันแดด 3
กันแดด 3
ปกติ 2370
ครับ
เหลือ 1500
1500 ครับ
กันแดด 3
ครับ
จาก 3950
ครับผม
เหลือ 2370
2370 นะครับ
สุดยอด
ทีนี้ถ้าเฮาซื้อนะครับ เป็นชุดโปรที่มีตั้งแต่ 3 อย่างขึ้นไป เป็น 3 เป็น 5 นี่ อยู่ในนี้มันจะมี 3 แม่นบ่
แม่นค่ะ
อย่างสมมติ 3 นี่ ในส่วนของกันแดดนี่ 3 ขวดนี่ 1,000 กับ 500 บาทนี่ เพิ่นมอบเป็นเจลล้างหน้าให้
แถม
แถม 1 ขวด
อ๋อ
แล้วก็ถ้า 5 ก็แถม 1 ขวดนะครับ อันนี้คือถือว่าคุ้มค่านะครับ
คุ้ม คุ้ม มีของแถมด้วย
ครับผม อันนี้ในชุดของกันแดด
กันแดด
วันนี้ต่อไปคือโกโก้
โกโก้
ครับผม
โกโก้ก็มี 1 1 แล้วก็ 3 5
135 คือกัน
135 คือกัน 1 จากปกติ 590
ครับผม
เหลือ 390
โอ้ นี่ สุดยอดเลย หายห่วงครับพี่น้อง
3 นะคะ โกโก้ 3
โกโก้ 3 กล่อง
จาก 1770
ครับ
เหลือ 900
900 โอ้ สุดยอดเลย 3 กล่อง
โกโก้ 5 5 เนาะ
5
จาก 2950
ครับผม
เหลือ 1400
1400 นะครับ
มีของแถมบ่บัดนี้
มีของแถมคือในส่วนของ
มีอีกคือกัน
เจลล้างหน้า 1 หลอดครับพี่น้อง 1 ขวด เจลล้างหน้านะครับ ชุดที่มี 3 กับ 5
ที่มี 3 กับ 5 นะคะ ถ้า 1 เนี่ยไม่ได้เนาะ
เอาตู้ต่อไปบัดนี้
มี โอ้ มีตู้ต่อไปอีก
โอ้ย รุ่นตู้ในรุ่นนี่นะ
โอ้ย
ต่อไปเป็นส่วนสบู่
สบู่
ครับผม
สบู่ก็มีเหมือนกัน สบู่มี 5 10 20
ครับผม มี 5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  ก้อน แล้วก็มี 10 ก้อน แล้วก็มี 20 ก้อน
20 ก้อน
นะครับ
สบู่
ครับผม
5 จากปกติ 645 เหลือ
ครับผม
330
โอ้ สุดยอดเลย
อันนี้คือ 5 นะคะ
อันนี้ ห้าก้อน
ห้าก้อน
เหลือ 330 ห้าก้อน 330 ก็น่าจะนะครับ ก็คือในส่วนของไอ้เจลล้างหน้าอีก 1 ขวด เพราะว่าห้าอย่างขึ้นไป
ห้าอย่างขึ้นไป
3 กับ 5 เออ โอเค
3 กับ 5
ครับ ต่อไปก็คือ
โอเค ต่อไป 10 ก้อน
<coughs> 10 ก้อน
จากปกติ
ครับ
1290
1290
เหลือ 650
ครับ
เท่านั้นนะคะอันนี้คือ
โอ้
10
น่าสนใจครับผม ก็ฝากเลยพี่น้องเด้อ
มีของแถมอีก
ครับ มีของแถมอีก
อุ้ย นะครับ สุดยอด
ต่อไปเจลล้างหน้า
เจลล้างหน้าปะนี่ อันสบู่ 20 ที่มีบ่
สบู่ 20
มีสบู่ 20 พร้อม
1150
1150
1,150 เดี๋ยวพี่น้องฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ
มีเจลล้างหน้าด้วย
มีเจลล้างหน้าพิเศษอีก 1 ขวดครับพี่น้อง
เจลล้างหน้า
ต่อไปในส่วนของเจลล้างหน้า
เจลล้างหน้าจะมีเป็น
<coughs>
2 สองเป็นบ่
เออมีเจลล้างหน้าสองขวด
สองขวด สองขวดจากปกติ 980 เหลือ3อ้าวคือถูก
คือถือแท้
อุ้ย
โมเมนต์พิมพ์พิษบ่พี่น้อง เนาะ
แม่นอยู่บ่
เจลล้างหน้าสองขวด 359 ครับพี่น้อง โอ้ยสร้างสนั่นหวันไหวเลยพี่น้อง
กระหน่ำ
สร้างจักหาบหนึงนี่พี่น้อง
ตกใจเลยบ่
กระหน่ำโอ้โหโทรศัพท์เกือบหลุดมือ
จากปกตินี่900กับ80 บาทนะ
980
อันนี้ถือว่า 300กับ85 ถือว่าโอเคนะ
ได้สองมาเนี่ย
แมน
คืนกำไรให้ลูกค้าเลยเนาะ
ครับ อันนี้คือ
รีบสั่งด่วนเลยนะ
สำหรับโปรของเดือนตุลา
โอ้มีตูดอีกบ่
ต้นหนาว เอา
โอ้ยมีตูดอีก มีตูดอีก
มีอยู่มีครบทุกสินค้านะ
มีครบทุกอย่าง
น้องลุยเลย
ป้ารถขวด
ฝากนะพี่น้องเด้อนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปร
แม่
ผ่านช่องของนี่ครับวิวกกอกแล้วก็นี่
แม่ดาแฟมิลี่
เมดาแฟมิลี่
แนนกกอก
แนนกกอก
แม่นกกอก
แล้วก็ไทยบ้านนอกเด้อนะครับพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรครับพี่น้อง
มามากบคู่มากบ
นะครับ 092 794 7526 098 565 5266 063 242 5644 092 392 4458
อ่านโปอ่านโปตูดมาตูดมา
ระวังไฟซอสนะนี่
ไปยืนตรงกลางยืนตรงกลางโอ้ประสบประสบ
อ่ะยังไม่อ่านเลยนะ
เออเอาเลยเนี่ยครับในชุดครีม
อ๋อโปรต้นหนาวโปรต้นหนาวครีมเนาะเป็นครีมหนึ่งนะคะ750 บาทเนาะจากราคาปกติ 990 บาทนะคะ
ครับผม
โปรที่สองนะคะ
ไม่ต้องเกินไม่ต้องเกินค่ะ
ครีม3กระปุกนะคะ ในราคา 2,100 บาทนะคะ ทุกคนจากราคา
เอาลืมหัวซิปเลยนะ
2,970
บอสซิปกระเป๋าไหม
บาทนะคะ
ซิปซิปแดงซิปแดง
เอา
นะครับ
ส่วนโปรที่สาม
โปรที่สาม
ครีม 5 กระปุกนะคะ จากราคาปกติ 4,950 บาท ลดเหลือเพียง 3,250 บาทเท่านั้นนะคะ
อย่าบอกใคร ประทับใจให้บอกต่อ
ใช่
มีของแถมด้วยไหมคะ
มีครับผม
แถมอีก
เจลล้างหน้าหนึ่งหลอดเจลล้างหน้าหนึ่งกระปุกไม่ผมยังเจลล้างหน้าหนึ่งขวด
ต่อไปเป็นโปรเซรั่มนะ
เซรั่มครับ
โปรเซรั่ม
เซรั่มนะคะ เป็นโปรเซรั่มจากราคาปกตินะคะขวดละ 1,290 บาทนะคะ แต่วันนี้เราขายเพียง 850 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โอ้เอาเอาเอา
ต่อไปต่อไป
ต่อไปต่อไป
ต่อไปนะคะ เซรั่มนะคะต่อไปเซรั่ม3ขวดนะคะ ทุกคนจากราคาปกติ
เอา ให้พระเอกเอ็มมี่ขายเลยนี่
3,870 บาท ไม่ได้ยินเสียงคนขาย
คนเบิ่งตั้ง3,000กว่าคน
กบมาแล้วกบมาแล้ว
มาอยู่ดีเบิร์ด
เซรั่มนะคะทุกคน3ขวดเนาะจากราคาปกติ
ครับผม
3,870 บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือเพียง 2,400 บาทเท่านั้น
โอ้ยอย่าบอกใครประทับใจให้บอกต่อนอกเหนือจากนั้นเรายังแถมคอลลาเจลโอ้ยโมเมนต์แถมอันเจลล้างหน้าเจลล้างหน้าหนึ่งขวด
โอ้โหแถมทั้งแจกทั้งแถมทั้งลด
พิเศษเลยเอา
ต่อไปต่อไปต่อไปนะคะ
ต่อไป
โปรที่ 3 นะคะเซรั่ม 5 ขวดนะคะ จากราคาปกติ 6,450 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะเราขายเพียง 3,500 บาท
โอ้ โทรทันที โทรตอนนี้ โทรเดี๋ยวนี้เลย
เบอร์ยัง เบอร์ยัง
092 794 7526 098 565 5266 063 242 5644 092 392 4458
โอ้โห จวดๆ นะครับ
เออ
คือหลายโปรแล้วบัดนี้
โปรลดกระหน่ำฤดูหนาว ต้นหนาว
ลุงพันธุ์
ว่า
มีโปรโมชั่นมากมาย
คือในส่วนสินค้าทุกตัวนะ เพิ่นมี
โปรโมชั่นทุกตัว
15 แล้วก็
13
135 เออ
135
คือมาว่ากล่องหนึ่งกับสามกล่องกับห้ากล่อง แต่ถ้าสามกล่องกับห้ากล่องนะ เพิ่นแถมเจลล้างหน้าหนึ่งขวด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ เป็นครีม เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ เซรั่ม ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ครีมกันแดด
เหมือนกัน
สบู่ฮันนี่โซป ทีพีคอลลาเจนพลัส
โอ้ เกือบแทงตาเมื่อกี้
เรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นทุกตัวเลย
ทุกตัวเลย
เยี่ยม
อ่ะ ต่อไป
กระหน่ำ
ต่อไปเป็น
ฉ่ำๆ
อะไรนี่ กาแฟเนาะ
เออ เอาวนอีกรอบนึง เอา
เอา บ่ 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 ว่าแล้วบ่
ว่าแล้ว เอาเลย
อ่ะ ต่อไปโปร